สวัสดีครับ เมื่อกี้นี้คลิปหลุดไปนะครับ <laughs> ต้องกลับมาเริ่มเป็นอีก EP นึงแล้วกันนะครับ จะได้ต่อเนื่องนะครับ นะสำหรับ คลิปที่จะทำต่อไปอ่ะมันก็จะเป็น จะมาทำเป็นคลิป ดูสนิมกินเหล็กให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ คราวนี้ เราก็จะไปดูความเก่าของเนื้องานเนี่ยนะครับ สำหรับคนที่ศึกษา นะครับเดี๋ยว นะครับ นะค่อยๆดูค่อยๆไล่กันนะครับ ดูความเก่าของงานเนี่ยวันนี้เอาเรื่องงาก่อนนะครับ นี่ไหมครับนี่คือความเก่าของงาเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับนี่ เห็นไหมครับความเก่าของงานั้นหลวงพ่อกันก็ยังไม่ถึงอายุหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็นี่ครับ มีดหมอหลวงพ่อโอนวัดโคกเดื่อเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับมันจะเป็นไล่ๆกันมาประมาณนี้นะครับเพราะว่ามีดต่างสร้างกันคนละ ปีละพศอันนี้หลวงพ่อโอนวัดโคกเดื่อเนี่ย2528นะครับ มีดหลวงพ่อกันเล่มนี้ประมาณ 2,500 นะครับแล้วมีดหลวงพ่อเดิม2เล่มนี้ประมาณ 2,460 นะครับเนี่ย ความเก่าของงานะครับ บอกอายุได้เลยนะครับว่าอันไหนเก่ากว่ากันอันไหน ใหม่กว่ากันนะครับนี่ นะครับให้ได้เห็นกันอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดเราไปเจอมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับที่ว่า ขาวจั๊วะใหม่กิ้งอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ นะ เราต้องศึกษากันนิดนึงนะครับว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยอายุการสร้างเท่าไหร่นะครับ เราต้องยึดธรรมชาติเป็นหลักด้วยนะครับ นะ ไม่ใช่ว่า เห็นขาวสวย แล้วก็ไล่ซื้อ <laughs> นะครับเราต้องดูด้วยครับว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นอายุการสร้างนั้นกี่ปีแล้วนะครับ พอมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นการสร้างนั้นตั้งแต่ 2460 ขึ้นมานะครับประมาณนะครับ นะดังนั้นความเก่าของงาเนี่ย จึงบอกอายุได้นะครับ จึงบอกอายุได้เช่นกันนะครับ คราวนี้ เรามาคุยเรื่องหลวงพ่อจ้อยกันต่ออีกนิดนึงนะครับมีหลวงพ่อจ้อยเนี่ย นะครับท่านก็เป็นศิษย์ ที่สร้างมีดหมอเยอะนะครับ ทุกปีนะครับปี 46 47 48 49 50นะครับแต่การสร้างของท่านก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเล่นหาง่ายจบง่ายนะครับดังนั้นเป็นอะไรที่เสาะแสวงหานะครับ เพราะว่าราคามีดหมอหลวงพ่อเดิม นะครับ มีดหมอหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ ราคาขึ้นไปเยอะแล้วนะครับ แล้วก็หาตัวจริงยากด้วยนะครับ ของเก๊ก็ระบาดเยอะนะครับ ดังนั้น ก็เลยมีการ หันมาบูชามีดหมอที่เป็น ลูกศิษย์ในสายหลวงพ่อเดิมกันเยอะขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับ หลวงพ่อโอนวัดโคกเดือนะครับ หลวงปู่หวดวัดหัวถนนใต้ หลวงพ่ออ๋อยวัดหนองบัวอย่างประมาณนี้นะครับ ไล่กันจะไม่จบละ <laughs> เพราะว่าสายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนั้นเยอะมากนะครับแล้วอีกองค์หนึ่งที่ผมยังไม่เคยได้เลยก็คือมีดหลวงปู่เชื้อนะครับ วัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับที่ รู้สึกว่าหายากมากเหมือนกันนะครับ จะไม่ได้ยัง ผมเองก็ยังไม่มีโอกาสได้เช่าบูชามาทำเป็นคลิปให้ พี่ๆน้องๆได้เห็นกันเลยนะครับ ว่ามีดหมอหลวงปู่เชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนั้น จะต่อโคตรณตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย ผมยังไม่มีโอกาสเลยนะครับ ที่จะเอามาให้พี่ๆน้องๆได้ศึกษา นะครับ เพราะว่า หายากนะครับ แล้วก็มันต้องมีค่าใช้จ่าย <laughs> นะครับ อย่างมีดเล่มนี้นะครับเนี่ยอย่างมีดหลวงพ่อจ้อยเนี่ยครับผมไปเห็นแล้วเนี่ย ผมก็สะดุดตาเลยนะครับ เพราะ สะดุดตาเพราะอะไรสะดุดตาเพราะความสมบูรณ์ ความสวยนะครับเนี่ย ดูความเก่าของงาดูความสวยของงาความอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันเบสิกทำให้สวยแล้วก็เราต้องตัดสินใจซื้อ ถึงเราจะรู้ว่าแพงนะครับ แต่เราก็ต้องแลกด้วยความที่อยากจะให้พี่ๆน้องๆได้ศึกษาได้ชมกันนะครับ จากผมก็กัดฟันซื้อมาเลยเหมือนกันเลยเล่มนี้นะครับบางคนก็หาผมซื้อแพง แต่เราก็หวังที่จะมาทำเป็นคลิปวิดีโอนี่แหละครับ ให้พี่ๆน้องๆได้ศึกษาได้ชมกันว่ามีดหมอหลวงพ่อจ้อยนั้นดูอย่างไรนะครับจึงจะได้ไม่สับสน เพราะว่าของกี้ก็เยอะนะครับมีดหมอหลวงพ่อจ้อยเนี่ยครับ นะเราก็เลยผมก็เลยกัดฟันซื้อนะครับ คราวนี้ก็ ถ้าเกิดใครอยากจะ ร่วมด้วยช่วยสนับสนุนนะครับพูดกันตรงๆนี้เลยนะครับ นะถ้าเกิดใคร อยากจะร่วมด้วยช่วยสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์นะครับ ก็ยินดีนะครับคนละ10 บาท 20 บาทอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มากได้น้อยก็เอาที่ท่าน พอจะช่วยสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ได้เราก็น้อมรับนะครับน้อมรับทุกท่านนะครับ นะแล้วผมก็จะลง พร้อมเพย์นะครับไว้ที่ หน้าโพสต์เลยนะครับนะที่คลิปเลยนะที่หน้าคลิปเลยนะครับว่าพร้อมเพย์เนี่ยนะครับพร้อมเพย์ของถุงเงินพิมพ์หนูก็ 0896416265 นะครับพี่ๆน้องๆท่านใดมีจิตมีใจร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมเป็นสปอนเซอร์นะครับ ก็ โอนเข้ามาได้นะครับจะ10 20ก็แล้วแต่ที่ท่านจะเมตตานะครับ ส่วนตัวผมก็จะพยายามนะครับจะพยายามหามีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันนะครับและศิษย์ในสายองค์หลวงพ่อเดิมนะครับทุกองค์นะครับที่สร้างมีดหมอที่เข้มขลังแล้ว เป็นที่รู้จัก เป็นที่รู้จักเป็นที่นิยมของคนทั่วไปเนี่ยผมก็จะพยายามหามาให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษานะครับเปรียบเทียบนะครับวัสดุเปรียบเทียบ ความสวยของมีดอะไรเงี้ยนะครับให้ได้ชมได้ศึกษากันเรื่อยๆนะครับ นะก็อย่าลืมนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับเป็นสปอนเซอร์คนละเล็กละน้อยนะครับ พร้อมเพย์ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมเพย์ 089 641 6265 นะครับ ถึงท่านจะไม่ได้ช่วยร่วมเป็นสปอนเซอร์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสติกเกอร์กดหัวใจ <laughs> นะครับ สักนิดสักหน่อยก็ยังดีครับเป็นกำลังเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับนะเพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 89ละนะครับใจผมก็หวังว่าจะทำเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดได้รับ แรง ใจจากพี่ๆน้องๆมีคนร่วมเป็นสปอนเซอร์อย่างเงี้ยเราก็จะพยายามทำแต่ถ้าเกิดมันจน ไม่มีใครร่วมเป็นสปอนเซอร์เลยไม่มีอะไรเลยเราก็ต้องคงจะต้องหยุดนะครับประมาณผมก็จะทำให้ได้100คลิปนะครับตอนนี้ก็เป็นคลิปที่ 90ละนะครับ นะถ้าเกิดจะร่วมด้วยช่วยกันก็ยินดีครับยินดีน้อมรับทุกคนนะครับและก็น้อมรับทุกคำติชมเช่นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอโทษนะครับเสียงรถไถวิ่งผ่านบ้าน <laughs> แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง นี่นะครับเนาะเราไม่ได้มีห้องสตูห้องอะไรเข้าเป็นห้องหน้าบ้านนะครับเป็นแบบเป็นบ้านรถไถวิ่งผ่านก็เสียงดังเลย <laughs> นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ต้องขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้โอกาสหน้านะครับผมก็จะพยายามเสาะหาแสวงหาอีกเช่นเคยนะครับเรื่องมีดหมอเนี่ยนะครับผมใจรัก <laughs> นะครับแล้วก็อยากให้ พี่ๆน้องๆ ได้ศึกษาร่วมกันนะครับแล้วมีความรู้ขั้นพื้นฐานร่วมกันเล่นหาได้ถูกทางนะครับไม่สับสนนะครับเล่นหามีดหมอเนี่ยครับเป็นอะไรที่เล่นหาง่ายจบง่ายนะครับมีพุทธคุณนะครับถ้าคนพี่ๆน้องๆท่านใดได้บูชามีดหมอเล่มจริงนะครับแล้วก็ ถึงจะเป็นองค์หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันแล้วเป็นสายลูกศิษย์ในหลวงพ่อเดิมทุกองค์เนี่ยนะครับ ทุกเล่มนะครับมีดหมอทุกเล่มมีพุทธคุณนะครับที่เรา แทบจะ ประมาณการไม่ได้นะครับ และทุกท่านจะต้องได้ประสบกับตัวเองนะครับ แล้วท่านจะรู้ว่า พุทธคุณมีดหมอเนี่ย สุดยอดจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ทุกอย่างนะครับ คุณไสยมนต์ดำนะครับ อันนี้เราไม่อยากจะพูดมากนะครับ เอาแต่ว่าถ้าพี่น้องๆได้บูชาสักเล่มติดตัวเนี่ย และพี่น้องๆทุกท่านจะได้รู้เลยนะครับ ว่าปาฏิหาริย์พุทธคุณมีดหมอนั้น เป็นที่ ยอมรับจริงๆนะครับ และก็มีจริงด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้ามาพบกันใหม่ครับผมวันนี้ผมถุงเงินพิมพ์หนู ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ